ตอบคำถามจากคอมเมนต์ใน YouTube คำถามที่ 1 เครื่องวิทยาศาสตร์ไม่สามารถตรวจแท้เก๊ได้ หลักฐานคือตรวจแท้ ขาย 500 บาท มันก็ไม่ซื้อ หลอกแดกค่าตรวจอิ่มเอม คนที่อ้างวิทยาศาสตร์เท่ากับมิจฉาชีพ ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นครับ ผมเห็นด้วยอย่างหนึ่งว่าไม่มีเครื่องมือใดเครื่องมือเดียวที่สามารถฟันธงพระแท้ได้ 100% แต่สิ่งที่ผมทำไม่ใช่การใช้เครื่องมือแทนสายตาเซียน ผมใช้วิทยาศาสตร์เป็นหลักฐานเสริมเพื่อลดความคลุมเครือ เช่น วิเคราะห์โครงสร้างผิวและการหดตัวตามธรรมชาติ ดูรูพรุนระดับจุลภาคและการยึดเกาะของมวลสาร เปรียบเทียบพฤติกรรมทางกายภาพที่ปลอมเลียนแบบได้ยาก ค่าบริการ 200 บาท เป็นเพียงค่าประเมินจากภาพถ่ายเบื้องต้น ไม่ใช่ใบการันตีราคา และไม่ใช่การรับรองแท้ 100% สุดท้ายแล้วการพิจารณาพระต้องใช้ทั้งประสบการณ์ บวกประวัติการสร้าง บวกหลักฟิสิกส์ บวกหลักเคมี ประกอบกันเสมอครับ ต่างมุมมองแลกเปลี่ยนกันได้ครับ ผมเปิดรับทุกความคิดเห็น คอมเมนต์ที่ 2 การดูพระในสนามก็ต้องอาศัยประสบการณ์และชั่วโมงบิน พิจารณาด้วยสายตาและความรู้ได้อย่างเดียว กลับมาที่ห้องแล็บเพื่อตรวจหาค่าตามหลักวิทยาศาสตร์ ตามสูตร ตามสถิติ ตามความน่าจะเป็น อ้างอิงด้วยเหตุและผล ทั้งสองอย่างควรไปด้วยกัน ผมดำมาหลาย ๆ EP เหมือนด็อกเตอร์จะชี้นำให้เข้าตรวจในสายวิทย์มากกว่าสอนให้รู้ดูให้เป็นนะครับ ด้วยความเคารพ ผมดูเพราะแต่ก่อนด็อกเตอร์สอนเรื่องหลักการการเปลี่ยนแปลงของมวลสารและสสาร แต่หลังๆมาเหมือนชี้นำไปทางตรวจด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์มากกว่าแล้วสิครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อเสนอแนะ ผมเห็นด้วยเต็มที่เลยครับว่า สนามคือครูที่ดีที่สุด ประสบการณ์ ชั่วโมงบิน และสายตาที่ผ่านพระจริงมาหลากหลาย คือรากฐานสำคัญที่สุดในการพิจารณา แล็บไม่สามารถแทนสายตาเซียนได้ และผมเองก็ไม่เคยคิดให้เครื่องมือมาแทนประสบการณ์ สิ่งที่ผมพยายามทำคือต่อยอดจากสนามไม่ใช่แทนที่สนาม ในสนามเราอ่านรูปทรงพิมพ์ เนื้อผิว ในแล็บเราอ่านพฤติกรรมของวัสดุ เช่น การหดตัวระดับจุลภาค การสลายตัวของอินทรียสาร การยึดเกาะของมวลสาร สองอย่างนี้ควรเดินคู่กันครับ ถ้าช่วงหลังๆ ดูเหมือนผมพูดเรื่องเครื่องมือมากขึ้น เป็นเพราะผมพยายามเติมช่องว่างด้านหลักฐานเชิงวัตถุ แต่แก่นหลักยังเหมือนเดิมคือ สอนให้รู้ดูให้เป็นก่อนเสมอ เครื่องมือเป็นเพียงตัวช่วยยืนยัน ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย ขอบคุณที่ติดตามตั้งแต่ EP แรก ๆ นะครับคำเตือนแบบนี้ทำให้ผมได้ทบทวนตัวเองเหมือนกัน คอมเมนต์ที่ 3 ใครซื้อหลักล้าน มีแต่เรื่องเล่าจากปากสู่ปากจากแสนเป็นร้อยล้าน ตอบคอมเมนต์ที่ 3 ขอบคุณสำหรับมุมมองครับ ในวงการพระเครื่องหลักล้านมีจริง แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องเล่าก็มีมากเช่นกัน สิ่งที่ผมพยายามทำในช่องไม่ใช่เล่าเพื่อปั่นราคา แต่พยายามอธิบายกลไกของตลาดว่า พระจะไปถึงหลักล้านได้ต้องมีองค์ประกอบครบ เช่น ความแท้ที่ตรวจสอบได้ ประวัติการครอบครอง provenance ความหายากตามสถิติ ความต้องการของตลาดจริง ธุรกรรมที่มีพยานหรือหลักฐานยืนยัน ราคาจากแสนเป็นล้านไม่ใช่เกิดจากคำพูด แต่เกิดจากความเชื่อมั่นที่สะสม และความเชื่อมั่นต้องสร้างจากข้อมูล บวก หลักฐาน บวก เวลา ผมไม่ได้ชี้นำให้ใครเชื่อเรื่องเล่า ผมพยายามสอนให้ดูเป็นและคิดเป็นครับ ต่างมุมมองคุยกันได้เสมอครับ คอมเมนต์ที่ 4 ที่ใส่น้ำมันตังอิ้วนี้มันรุ่นที่ 2 ของปู่โตที่ทำแล้ว เพราะรุ่นแรกจะไม่มีน้ำมันตังอิ้ว ศึกษาดูให้ถ่องแท้นะ จะรู้ ตอบ คอมเมนต์ที่ 4 ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ ประเด็นเรื่องน้ำมันตังอิ้วที่หลายท่านแบ่งเป็นรุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2 เป็นแนวคิดที่มีการพูดถึงกันในวงการมานานครับ อย่างไรก็ตามในเชิงการวิเคราะห์เชิงวัตถุ การจะระบุว่าเป็นรุ่นจากการมีหรือไม่มีน้ำมันตังอิ้วเพียงจุดเดียว อาจยังไม่เพียงพอในทางหลักฐาน สิ่งที่ควรพิจารณาควบคู่กันได้แก่ โครงสร้างการซึมตัวของน้ำมันในระดับจุลภาค ความสัมพันธ์ระหว่างคราบกับเนื้อดั้งเดิม พฤติกรรมการออกซิเดชันตามกาลเวลา การกระจายตัวสม่ำเสมอหรือผิดธรรมชาติ สภาพแวดล้อมการเก็บรักษาที่อาจทำให้เกิดการซึมภายหลัง ในบางกรณีน้ำมันตังอิ้วอาจเป็นองค์ประกอบตั้งแต่แรกสร้าง ในบางกรณีอาจเกิดภายหลัง จึงต้องแยกประวัติการสร้างออกจากพฤติกรรมทางวัสดุให้ชัดเจน ผมไม่ได้ปฏิเสธแนวแบ่งรุ่น แต่เสนอว่าควรดูทั้งมิติประวัติศาสตร์ และมิติวัสดุศาสตร์ควบคู่กัน สุดท้ายแล้วการพิจารณาพระที่ดี ไม่ควรยึดเพียงเรื่องเล่า และก็ไม่ควรยึดเพียงเครื่องมือ ต้องอาศัยประสบการณ์สนาม บวกหลักฐานเชิงกายภาพ บวกเหตุผลเชิงระบบ แลกเปลี่ยนกันได้ด้วยความเคารพเสมอครับ คอมเมนต์ที่ 5 ช่วยสอนดูรักและชาด ขอบคุณครับ ตอบคอมเมนต์ที่ 5 การดูรักและชาด เบื้องต้นด้วยตาเปล่าให้สังเกต 4 จุดหลักครับ 1. ความสัมพันธ์กับผิวเดิม รักแท้จะแนบไปกับผิว ไม่ลอย ไม่โปะหนาเป็นชั้นใหม่ รอยแตกของรักต้องสัมพันธ์กับรอยแตกของเนื้อ 2. การแทรกตัวตามซอกมุม รักเก่าจะไหลซึมตามซอกพิมพ์อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่หยุดคมเป็นเส้นตัดเหมือนหาทีหลัง 3. พฤติกรรมการแห้งตัว รักเก่าจะมีความด้านลึก ไม่เงามันวาวผิดยุค มีการแตกรานแบบไม่สม่ำเสมอ 44 สีและการไล่โทน ชาดเก่ามักไม่แดงสดทั้งแผ่น จะมีการ drop สีตามกาลเวลา และมีการซึมเข้าสู่เนื้อบางส่วน สำคัญที่สุดอย่าดูแค่มีรักแล้วสรุปว่าแท้ ให้ดูว่ารักสัมพันธ์กับเวลาหรือไม่ ฝึกดูหลายองค์ เทียบแท้เทียบปลอม สายตาจะค่อยๆ แยกออกเองครับ ถ้ามีองค์ตัวอย่างส่งภาพชัดๆมาได้ ผมช่วยชี้จุดให้ดูเป็นแนวทางได้ครับ คอมเมนต์ที่ 6 ขยายพันธุ์เท่าก็ไม่ได้ผล เพราะเนื้อดินและองค์ประกอบเล็กๆ เยอะเกินไป มีแต่เพิ่มความสับสน ตอบคอมเมนต์ที่ 6 เห็นด้วยครับ พระเนื้อดินยิ่งขยายมาก ยิ่งมีรายละเอียดเยอะ ถ้าไม่รู้ว่าจะดูอะไรก็สับสนได้จริง แต่ประโยชน์ของการขยายไม่ได้อยู่ที่ดูทั้งองค์ แต่อยู่ที่การใช้ให้ถูกจุด เช่น ใช้กำลังขยาย 5x ถึง 10x เพื่อดูภาพรวมความกลมกลืนของผิว ใช้ 20x ถึง 50x เพื่อดูพฤติกรรมการหดตัว การยึดเกาะของมวลสาร ใช้กำลังขยายสูงเพื่อยืนยันจุดผิดปกติ ไม่ได้ใช้กวาดหาคำตอบ ประโยชน์จริง ๆ คือช่วยแยกว่าอะไรเป็นธรรมชาติของวัสดุ กับอะไรเป็นการทำขึ้นภายหลัง ถ้าใช้ถูกวิธีมันช่วยลดความลังเล แต่ถ้าใช้เกินจำเป็นก็เพิ่มความสับสนได้เหมือนกันครับ สุดท้ายแล้วเครื่องมือช่วยยืนยัน แต่ประสบการณ์ช่วยตัดสินครับ คอมเมนต์ที่ 7 อยากทราบเรื่องกลิ่นพระกรุแท้ครับ มีผู้อาวุโสท่านหนึ่งสอน ให้แช่พระในน้ำพระแท้จะมีกลิ่นกรุ ผมลองทำกลายองค์จากกรุต่างๆ พบว่าจริง โดยเฉพาะพระกรุนาดูนกกลิ่นดินแรงฉุนมาก พระใหม่ไม่มีครับ อาจารย์มีคำตอบอย่างไร ขอบคุณมากครับ ตามท่านมาตลอด ตอบคอมเมนต์ที่ 7 ขอบคุณมากครับที่ติดตาม เรื่องกลิ่นกรุเป็นประสบการณ์ที่นักสะสมรุ่นเก่าใช้กันมานาน และต้องยอมรับว่าพระกรุแท้จำนวนมากเมื่อนำไปแช่น้ำมักมีกลิ่นดิน กลิ่นอับกรุ หรือกลิ่นแร่เฉพาะตัวจริง โดยเฉพาะพระกรุเนื้อดิน เช่น นาดูน ซึ่งมีองค์ประกอบของดิน แร่ อินทรียวัตถุ และสภาพแวดล้อมการฝังเก็บยาวนาน เมื่อโดนน้ำ ความชื้นจะกระตุ้นให้สารระเหยบางชนิดออกมา จึงเกิดกลิ่นเฉพาะกรุ ในทางวิทยาศาสตร์อธิบายได้ว่าเกิดจาก สารอินทรีย์ที่สลายตัวสะสมในดิน แร่บางชนิดที่ทำปฏิกิริยากับความชื้น จุลชีพโบราณที่เคยอยู่ในสภาพกรุ โครงสร้างรูพรุนของเนื้อดินที่กักเก็บกลิ่นไว้ พระใหม่โดยทั่วไปยังไม่มีประวัติการฝัง จึงไม่มีกลิ่นลักษณะนี้ แต่ต้องระวังอย่างหนึ่งครับ กลิ่นเป็นตัวช่วยเสริม ไม่ใช่หลักฐานชี้ขาด เพราะกลิ่นสามารถเลียนแบบได้ เช่น การฝังดินใหม่ การแช่ในสภาพอับชื้น ดังนั้นวิธีที่ถูกต้องคือ ใช้กลิ่นประกอบกับ โครงสร้างเนื้อ พฤติกรรมการยุบตัว คราบกรุ สถิติความสอดคล้องทั้งองค์ สรุปคือกลิ่นกรุมีจริงในหลายกรณี แต่อย่าใช้เป็นตัวตัดสินเพียงอย่างเดียว ประสบการณ์ผู้ใหญ่มีคุณค่า และถ้าเราอธิบายควบคู่กับหลักวัสดุศาสตร์ จะยิ่งทำให้ความรู้แน่นขึ้นครับ สุดท้ายนี้ผมขอย้ำว่า วิทยาศาสตร์ไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายความเชื่อ แต่มีไว้เพื่อปกป้องความจริงครับ พระแท้ต้องทนต่อการพิสูจน์ ไม่ว่าจะเป็นกล้องส่องพระหรือกล้องจุลทรรศน์ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ